3 วิธีดูแลตัวเองสำหรับครอบครัวที่มีคู่สมรสผลเลือดต่าง คู่สมรสผลเลือดต่างก็คือคนหนึ่งติดเชื้อ HIV อีกคนหนึ่งไม่ติดเชื้อ HIV ค่ะ 1. ดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรง ผู้ที่ติดเชื้อ HIV แนะนำให้พบแพทย์ตามนัด รับประทานยาต้านไวรัสทุกวันตรงเวลาอย่างสม่ำเสมอ เจาะเลือดตามที่แพทย์นัด 2. มีข้อมูลที่ถูกต้อง ถ้าผลเลือดของผู้ที่ติดเชื้อ HIV อยู่ในสถานะ U เท่ากับ U หมายความว่าการมีเพศสัมพันธ์จะไม่แพร่เชื้อไวรัส HIV แต่ต้องกินยาทุกวันอย่างสม่ำเสมอและผลเลือดเข้าเกณฑ์นะคะ 3. ผู้ที่มีผลเลือดปกติ และอยู่ร่วมกับคู่สมรสผลเลือดต่าง แนะนำให้ปรึกษาแพทย์เพื่อพิจารณากินยาต้านก่อนเสี่ยงหรือที่เรียกว่ายา PrEP ซึ่งจะมีประสิทธิภาพในการลดการติดเชื้อ HIV มากกว่า 90% หมอมีผู้ป่วยหลายคนที่มีครอบครัวที่มีความสุข และอยู่กับคู่สมรสอย่างปลอดภัย ถึงแม้จะมีผลเลือดต่างค่ะ